สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีพี่น้องครับ มื้อนี้พาเดินทางมารับชมตองวดครับ อยู่หน้าบ้านพ่อเซียนทองเนาะครับพี่น้อง ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เลขวิ่งถือว่าแม่นได้พี่น้องครับเลขพ่อเซียนทองครับวิ่งบนวิ่งสาม นะครับเนาะ <laughs> มาหอดบ้านพ่อเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับนะครับเนาะเอาเข้าไปหาพ่อเพิ่นน้ำกัน จับคู่หลุดอยู่แต่ว่าเลขวิ่งพ่อเพิ่นก็แม่น <laughs> เอาสวัสดีครับคุณพ่อ
เออว่าดี
สวัสดีครับห่อนเนาะพ่อเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ฮ้อนเนี่ย
ห่อนเอาครับพ่อว่าห่อนพี่น้อง อากาศร้อนงวดที่ผ่านมาวิ่งแม่นอยู่ที่พ่อ พ่อเซียนทองวิ่งบนวิ่งสามนะครับท่านผู้ชม ดับล่างดับสี่กระดับอยู่อยู่พี่น้อง เลขวิ่งพ่อก็ถือว่า วิ่งผู้ใดเอาเลขวิ่งเลขเด่นไปก็ได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
<laughs> วิ่งนะเฮ็ดไว้
ครับผม สูตรเฮ็ดไว้เราบ่พ่อ
เฮ็ดไว้อยู่นี่ดิ
ครับผมอืม
ตัวอันนั้นก็
อ่ะได้ต่องวดแล้วเนาะพ่อ
อืม
ได้ต่องวดแล้ว
วิ่งบนนี่ หกกับเจ็ดบนนะ
ครับ
ล่างนี่ก็ศูนย์กับหนึ่ง
ครับ
อืม
อืมเอาชุดล่างที่มีสามศูนย์ตัวเก่าพ่อ
เฮ็ดมาสั่นเด้
ได้ตามสูตรบ่พ่อ
ไปตามสูตรดิ
อืม ครับอืม <laughs> ไม่ได้ซื้อตามมาแม่เออฝันได้คักอีนี้ผมก็ได้งวดเมื่อกี้เนี่ย
โอ้
ฝันได้คักอยู่ ครับผมขึ้นบ้านไม่ก็ตั้งว่าโชคดีอยู่ ครับ เอาเนาะครับเนาะท่านผู้ชมนี่พ่อเพิ่นคำนวณไว้แล้วเดี๋ยวเบาเท่าจึงจะลอกตัวใหญ่ๆให้ได้พี่น้องเด้อ ครับ บนหกกับเจ็ดที่พ่อ อืมตามสูตรพ่อเพิ่นตองวดได้
แม่น สูตรนี่
หกกับเจ็ด เนาะครับท่านผู้ชม
ตามสูตรเนาะ
ตามสูตรเนาะพ่อเนาะ
ค่ะ
กันสูตรมันก็เอาสามไปบวกรับหน่วยบน
ครับ ครับอืม
งวดก้อนก็เอาสามบวกรับหน่วยบนก็ได้ตัวไหนล่ะ
ครับสามไปบนลักหน่วยบน
สามคงที่
อืม สามคงที่ อืม งวดที่แล้วสามพี่น้อง เด็กวิ่งพ่อนี่ถือว่าแม่นอยู่ นะครับงวดนี้
บัดนี้สามไปบวกสามเป็นหกหกเจ็ด
สามบวกสาม สามบวกสามได้หก
หก
หกกับเจ็ด อ่า
เดือนไปตัวนึง
งวดก่อนนะพ่อเนาะงวดก่อนมันออกอ่า
มันสองสองกับสามแต่ว่าทิศจับจับสาม
งวดก่อนที่มันออกไอ้เก้าศูนย์สามมันออกยังก็พอเก้าศูนย์หก
ไปสูตรมันก็
มันบอกคือพอบนเอ้ยบอแมนมันออก อ่า บนออกศูนย์หนึ่งเก้านะพอเนาะเออ
เออมันก็ล่างออกหกห้า
อืม
แม่นบ่ ศูนย์มันก็ก็ออกหกห้านะ
แม่นบ่พอศูนย์หนึ่งเก้ากับหกหาเนาะพอเนาะ
เอาเบิ่งอันนี้ให้ต่อ
ศูนย์หนึ่งเก้าออกหกห้าเนาะพอเนาะครับแล้วก็ไอเอาสามบวกบ่พ่อ
สามบวก
สามบวกเก้าได้สองกับสาม อืมกับมาสาม เอาท่านผู้ชมบวกสามคงที่ นะครับงวดนี้ อืม
สามบวกสาม
งวดนี้ อ่าเก้าศูนย์สาม สามบวกสามได้หกกับเจ็ดนะพ่อเนาะ
นั่นแหละ
สูตรของพ่อ วิ่งบน หกกับเจ็ดนี่พี่น้อง นะครับเนาะสองหกสามหกสองเจ็ดสามเจ็ด ล่างขึ้นได้ศูนย์กับหนึ่งพ่อล่างวันนี้ขึ้นได้ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งกับนี่ตามสูตรไม่รู้
ตามสูตรพ่ออืม
สูตรสูตร
อืม ครับผม อืม
โอ้
อืมพอมีสูตรให้เบิ่งนำเนาะค่ะ
สูตรนี่
ครับผม
สูตร
ครับ จังไหนพ่อคือได้ศูนย์
สูตรนี่แม่นบ่
อืม
เอารับ
เอาหลักได้พ่อ
รับรับนี่
หลักเก้า
อืม
ครับ
ตั้งเบิ้ล
เก้าเก้า ครับ
เกิด
หก เก้าเก้าหกหก
บวกกัน
บวกกันได้หาพ่อ
อืม อ่าไปหามันบ่
ได้หาได้หาครับ
หาบวกหาได้ศูนย์
ห้าบวกห้าได้ศูนย์ อืมไก่ได้ศูนย์กับได้หนึ่ง
โอ้ค่ะ สูตรของพ่อเนาะค่ะท่านผู้ชม
ที่มาที่มาของล่างศูนย์กับหนึ่งนะพ่อเนาะ จับคู่ได้พ่อ จับคู่คือคือได้มาประกบเอสองศูนย์สองหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง เอาตัวลักลักหน่วยเก้านี่บ่บวกสามคงที่นี่บ่เลยมาได้เป็นสองกับสามหรือจังได
บ่มันก็มีอยู่สูตรนั่นก็เอา
อืม
คือได้สองกับสามมาประกบ
สูตรหนึ่งก็จะมีเลย
ครับ
เบิ่ง
อืมเอาสาม
เอ้
สามกับเก้าหลักสิบ หลักสิบหลักสิบล่างบวกกับหลักหน่วยบน
บวกกัน
โอ้ก็ได้สิบสองได้สองได้สาม
โอ้
สูตรหนึ่งก็ หนึ่งบวก หลักร้อย
หนึ่งบวกหลักร้อยก็ได้ศูนย์
ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอ๋อเป็นเลขเด่นศูนย์กับหนึ่ง
อืม
อืมอันนี้ก็ได้ศูนย์กับหนึ่งเนาะพอเนาะ
มันก็พลาดว่าหันเอา หนึ่งบวกหลักร้อย
อืม
มันก็พลาดว่าหัน
หัวตะพาดมาพอ
ค่ะ
พึ่งพาดเนาะพี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าเลขวิ่งนี่ก็ถือว่า แม่นอยู่พ่อเลขวิ่งนี่เลขวิ่งบนแม่นอยู่ ครับผมวิ่งบนวิ่งสาม
เพิ่นสิฟันตัวใดบนบัดนี้
นะครับ อ่าเอาชุดบนพ่อจับคู่ให้ อันนี้คือได้หกกับเจ็ดพ่อบนนี่ที่มาหกกับเจ็ดเนี่ย
หกเจ็ดกับ
เขียนใส่ทั้งปีก็ได้พ่ออ่าคือได้หกกับเจ็ดสูตรบน
สาม
อ่าสูตรบน
เกิด มันว่าเดี๋ยว
เนาะพ่อก็บ่แพงสูตรเด้อค่ะพ่อ
ว่าว่าแพงสูตร
ไม่แพงดอก
ค่ะเฮ็ดให้เบิ่งเลยเนาะค่ะ
เฮ็ดให้เบิ่งคือได้หกกับเจ็ดเด่นบน
ก็เอา บนแม่นบ่
ครับ
สามนี่แม่นบ่ศูนย์สาม
ครับ ศูนย์สาม
สามบวก
อ๋อบวกสามคงที่ได้หก
สาม หกกับเจ็ด
อืมบวกสามคงที่ได้หกได้หกกับเจ็ดนะพ่อเนาะ
อืมค่ะ
อืมเอาชุดที่พ่อจะฟันบัตรเนี่ย อ่านี่แหละพี่น้องบัตรเนี่ยเอา จับคูพอว่าหัวตะลุดได้จับคู งวดนี้ละ
โอ้มักสามอยู่นี่
อืม
ล่างนะ
อืม
ครับ
ล่างมักสาม
อืมมันก็มีนี่นี่
ค่ะ
สามหนึ่งโอ้สามหนึ่งเป็นเลขไม่ยากพ่อ
สามสามศูนย์กับสามหนึ่ง
สามศูนย์สามหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งนี่ผมมักอยู่ที่พ่อผมมักติดห้า
บ่
ติดเจ็ดติดเก้า แต่ผมมักก็จะเป็นศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดศูนย์เก้านี่ความชอบส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ
มันมันก็สิบ่ไปบนบ่ฮะ
หนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
เอาไปเสียบใส่เจ็ดไปบนได้ดิ
โอ้ตะวันนี่เลขนี่ตัวดังดังพ่อเลขของพ่อนี่สองศูนย์นี่สองศูนย์นี่ดัง
โอ้ มักตัวนี้ล่ะนี่
มักสามหนึ่งที่พ่อ
สามศูนย์
กับสองหนึ่ง มักตัวใดเนี่ยพ่อ
เฮ้โง่ขึ้นมั่งนั่งอยู่พ่อมักเบิด
มักมัดสุโต
อืมค่ะมักหมด
มักบ่ได้
อ
ทุกตัว
ถู
ค่ะ
ืมครับผม
สี่คู่เนาะค่ะ
สี่คู่พ่อคนมักสุโตพี่น้อง
ที่คู่ ไป ไปกลับเรียกไปกลับเด้อ
อ่าเลขไปกลับกลับตัวน้ำ
โอ้ค่ะ เพราะว่ากกับตัวน้ำค่ะ
วันนี้
ครับ
รับสร้างก็คือตั้งแปดแม่นบ่
ครับผม
โอ้ดับล่างเลยดับแปดบ่พ่อ
แปดตัว
แปดดับล่างเลขดับพ่อเพิ่นดับแม่นเด้อ
แต่ว่ามาบนได้
มาบนได้
ค่ะ
งวดที่แล้วนี่ดับล่างดับสี่นะครับผมเลขดับนี่ที่ว่า
งวดที่แล้วดับสี่ค่ะ
ดับอยู่ นะครับท่านผู้ชม
เพราะว่าดับล่างแต่มาบนได้เนาะค่ะ
สองเป็นบนคือสองเจ็ดที่พ่อ
ค่ะ
อืม
อืมครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมพ่อเซียนทอง วิ่งบนนะพี่น้องนะครับเนาะ เลขจับคู่พ่อพึ่งหลุดเด้อครับท่านผู้ชมวิ่งบนงวดนี้หกกับเจ็ด ครับผม จับคู่สี่คู่สองหกสองเจ็ด
กลับตัวรถ
สองหก สองเจ็ด นะครับแล้วก็สามหก สามเจ็ด กับแค่สี่คู่นะพ่อเนาะ กับวิ่งล่าง วิ่งล่างศูนย์กับหนึ่ง ดับแปดป่ะพ่อ
รับแฟนมา
ดับแปดได้พี่น้องเด้อ
ว่ามันชนิดน่ะ
ครับดับแปด
รับล่างนี้
ค่ะ
<laughs> ครับ สองศูนย์สองหนึ่ง สามศูนย์สามหนึ่ง โอ้เขียนเต็มเลยพี่น้องนะครับเนาะ ครับผม เอา เอาไปไปเลยไปเลย ครับท่านผู้ชม ครับ วิ่งบน นะครับท่านผู้ชม วิ่งล่าง ครับมีตัวเด่นมาพอตัววิ่งนี่
ตัวเด่นกับบ่
ครับ
มันก็ ไม่เด่นตัวใดแล้วล่างนี่มันมักทั้งสองตัวเลย
ครับ
อืม
ศูนย์กับหนึ่ง
เด่นทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งเลยบ่พ่อ
มันว่าซั่นน่ะเด่นทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งน่ะ
อื ม ดับแปดได้พี่น้องเด้อ ดับ พอมาดับล่างดับแปดนะครับเนาะ ครับ ชุดเน้นนี่เน้นชุดใดชุดบนนี่พ่อ
ติดติดเจ็ดนะครับ
ติดเจ็ดป่ะพ่อ
ติดตรงนี้ครับติดนี่นะ
สามหกป่ะพ่อ
สามหกสาม สองเจ็ดนี่นะ
สองเจ็ดป่ะ เน้นสามหกกับสองเจ็ด
นั่น
อืม แต่ว่าผมว่านี้พ่อของพ่อว่าเน้นสามหก กับสองเจ็ด ชุดล่างเลยพ่อมักทั้งสี่คู่ป่ะ
มักทั้งสี่คู่อยู่
ชุดล่างพ่อคนว่าเด่นทั้งสี่คู่ด้วยพี่น้องเด้อครับผม สองศูนย์สองหนึ่งสามศูนย์สามหนึ่ง แต่ว่ามายากเลขนี่พี่น้องสามศูนย์บ่แน่มาได้สามหนึ่งนี่มายากนะครับท่านผู้ชม อืมเอา นะครับ เลขพ่อเซียนทองนะครับเนาะตองงวด เลขวิ่งแม่นนี่แล้วพ่อเนาะ แล้วจะจับคู่พ่อนะครับเนาะเดี๋ยวจะจับคู่ สี่คู่เท่านั้นพี่น้องครับชุดบนล่างสี่คู่เท่านั้นนะครับเนาะ พอเซียนทองให้ตองงวดแล้วท่านผู้ชมแคปหน้าจอ นะครับพี่น้องนะครับเนาะ เลขวิ่งแม่นเด้อพี่น้องครับเลขวิ่งเลขวิ่งบนคือบน ล่างคือล่างนะครับเนาะดับล่างดับแปด โอ้แต่ว่าปูสามแปดคือเด่นแปดล่างเลยเนาะครับเด่นหลักสิบพร้อมด้วยพ่อ
ดับของพ่อดับ
ของพ่อดับเอา
แล้วก็ย้อนขึ้นหลังมึงแม่
<laughs> ดับคือดับมาพ่อ
ดับคือดับมันมีพามามีออกเจ็ดสี่หรือสี่เจ็ดวันนั้นเท่านั้น
โอ้ อืม
คือดับ
พ่อว่าดับคือดับ อืมเอาดับแปดล่างพี่น้องขอบคุณพ่อเซียนทองนะพี่น้องนะครับเนาะขอให้พ่อสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านน้ำเด้อครับผมอายุมั่นขวัญยืนสุขคนครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ